มื้อนี้ สิพาไปเบิ่ง น้ำแกงขึ้นพี่น้อง ท่วมข้าวชาวบ้านเบิด กำลังล้นตลิ่งแล้วเด้อนี่ ใกล้แล้วใกล้ท่วมถนนแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่นา อ่า ของคุณน้า นี่เขาเจ้าก็ไปเบิ่งนา เออ สงสัยเขาเจ้ามาแต่เบิ่งอ่า อิหยังก่อนล่ะ มาไปเบิ่งน้ำบ่นี่ เดี๋ยวพาไปดู น้ำนะจ๊ะ มันเป็นแบบว่าฝนตกติดต่อกันหลายมื้อแล้วก็เอ่อ น้ำจาก อ่างเก็บน้ำหนุนนำนะโอ้บรรยากาศดีมาก ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไปดูไปนา ฝนตกหญ้าก็งามพี่น้อง ยกเว้นข้าว งามซุอย่างยกเว้นข้าว อากาศหนาวนะคะ อากาศเย็น ไปนาไปนา มีเวลาโอ้ยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา คาตาไทย รถละสิซอยดากเอา พร้อม มีน้ำพร้อม ทางไปนาก็เป็นนั่นลาดยางพู้นเด้อพี่น้องโอ้ ไฮโซคัก เฮ้ย มาน้อย อันนี้ก็จะเป็นนาอ่าคุณน้าน้าแพร ไปดูกัน ทิ้งบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัย อากาศดีมาก ปาดน้ำแนมไปขาวจุนพูนเห็นอยู่พี่น้อง ดูว่ารถเล็กจะผ่านไปได้ไหม ถ้าไปไม่ได้ก็ถอยคืน โอ้น้ำ โอ้ไปไปหลุนมาล้างรถ โอ้ ไปได้ปะเนาะ เพิ่งส่งแล้วไปบ่ได้เด้นี่ นี่จอดกลางทางเลย นี่ ป้าถูกบ่ต้องเปลืองน้ำเลย ถ้าคอยถือโทรศัพท์ไปยังสิเปียกบ่พี่น้อง ถอดรองเท้าไว้ นี่ น้ำมาเล่นน้ำโดยเฉพาะเลย โอ้ยอย่าลอยไปได้อขอให้ไม่ครูเดียวอยู่ อ่า ปาด น้ำมาเล่นน้ำโดยเฉพาะได้เลย อากาศดีดีพี่น้อง ปวดหัวปะ ไปขอไปเล่นน้ำกันเด้อ ไปลุยน้ำมา เปียก บรรยากาศดี ลอยน้ำมาลูก ลอยน้ำให้เบิ่งหน่อยไหม ฮะ ลอยน้ำให้เบิ่งหน่อย พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นแล้ว พุ่นน่ะ ไปย่างไปหอดพุ่นพี่น้อง บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนำยานมันตกน้ำ อันนี้เป็นไฮหน้านี่ไม่สิเหลือเป็นถนนไป เขาบอกว่ารอบอันนี้ ท่วมเป็นรอบที่สองแล้ว โอ้ยวิ่ง ในการเลยพี่น้องมาดิละในการเลยมานี่ ล้างรถ ล้างขี้ตมออกนิดๆหน่อยๆ เพิ่น กำลังมืดพี่น้อง วัยรุ่นก็เมื่อกันเบิดละ แช่ออนเซ็น มาพักผ่อนกายา บ่มี อะไรมากมายวันนี้ว้ายพี่น้องพี่น้อง อย่าเสียนะหนูนะ ห่างไม่ครูเดียว อีกครั้งนึงไปซะละ บ่มันเป็นเสีย อย่าเด้อ โอเค อีกบนโทรศัพท์พอกสิหลุดมือเบิ่งส่งเลย ไปเมื่อดีกว่า